พอดีเลยเนาะมดเนาะ สกัดหานิดนึง เรามาดูการติดตั้งพร้อมๆกันนะครับ เลย ออกนิดนึง เราไม่ได้เจียนิดหนึ่งนะมดเนาะ หรือมันพอดีไหม โอ้พอดีอยู่ นะมดเนาะ เขาทำมาจะพอดีแหละ ฝนตกไหมเมื่อกี้นี่อยู่นี่
3 เมตร
นี่ หมดแน่นว่ะ เอามาเดี๋ยว เจียนิดหนึ่ง มาเอาหินเจียมา ต้องเจียนี้นิดหนึ่งนะครับ สายพาน พอดีเลย เจียแต่งนิดหนึ่ง บูจะแค่ไหน โยตะปุเวียพอหมดเวียมาระบุเต ดะเกียตัว ตั้งหม้อ
ใส่รอยยาเลย
มดใส่โชกก่อนนะ ใส่เลยครับ ได้กินเพลงติดไงนี่เพลงมกกระเดาละ
งั้นเราไม่เราสดเลย
เออ
เพลงรอบๆ nó có đau chum hầm được sợ gì
เมนเลย
บิงลงเพี้ยนบิงเราไตลงปี
ตั้งโซ่ทีนี้
จะเตโร
พอ3นิดหนึ่ง
ไปเลยแต่ก็ตอนรีบรอ
ยัง
หมดโยสามคลายหมดสาม อ่ะแค่นี้หมดสามแต่ โอเคก็เอา เลย
ข้ามไปเที่ยวต้นไม้ ออโต้คันหนึ่งออโต้
โอเค
เริ่มเพิ่มว่านั่งไป ไอ้เบียบชกมัน
มันมีรถออโต้แล้วเกียร์ เกียร์
รถคลาสสิกว่ะ ตรงที่ว่า อันนี้มันรถโง่หน่อยคันนี้
ล็อกนิดนึง ช่างมอสหมุนล้อดูสิ ไป ลองดู เดี๋ยวเอา กระเป๋าออกก่อนโตมอส
อาจีใส่ร้านนี้
สายพานนะ เสียงเงียบทีนี้ เป็นยังไง นิ่มนวล เอาใส่ขาตั้งคู่ให้หน่อย หมดสตาร์ทแล้วลองเร่งหน่อยแล้ว